ค่ะเดี๋ยวคิดตังค์นะคะ76 บาทค่ะ
เอ้ยไม่ใช่85
76ก็8บวก76ก็8บวก8เป็น 16 6 พอไว้ 1ก็3 บวก3เป็น 6 6บวกอีก1 เป็น7 76
อ๋อไม่ใช่ หนูก็คิดไม่ฟังก่อน ฟังก่อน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 
เดี๋ยวก่อนนะชิ้นละเท่าไหร่ลูก
38 บาทค่ะ
สองชิ้นเท่าไหร่ลูก
76 บาทค่ะ
ถ้าลูกค้าให้มา100ต้องทอน2 บาทใช่ไหมคะพี่ซุก
ไม่ใช่
เห็นไหมตอน
76 ก็
นั้นพี่
ทอน
เห็นไหม
24ทอน 24 สองชิ้นอะ
อย่า สองชิ้น
ทอง2 บาทคือ 40 บาท1 ชิ้น38
เนี่ยเปลี่ยนคำพูดแล้ว
เดี๋ยวผมคิดว่า
ปวดหัว
ตอนนี้ คุณจำอะไรสลับกันอยู่หรือเปล่า
พี่ไอตอนแรกพี่ไอบอกว่า2 ชิ้น78 บาทแต่ให้มา100ทอน2 บาท
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นตอนไหนอ่ะ
ตอนแรกที่ขายของ
มีอันนี้เกิดขึ้นไหมไอ้ลูก
ไม่มีนะคะอันหนูเอิมตอนนั้นเอิมอะไร เขาซื้อ1 ชิ้นแล้วเขาหนูบอกว่า38 บาทแล้วกระชายบอกว่าทอนกี่บาทหนูบอกว่าทอน2 บาท
นี่คือให้มากี่บาทลูกลูกค้าให้
ให้มา40 บาท
40ก็ถูกแล้วเลยลูกคูณทอน2 บาท
โอ้
เขาจำอะไร
ขอโทษยาย
อ๋อ
เราเข้าใจผิดเนาะเราเข้าใจผิดเนาะ
เข้าใจผิด
ดีกัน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 
ลืมคำว่า40ไปเลย
ดีกัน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 
ที่เกือบเป็นเรื่องแล้ว